อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะฮะในเช้าวันนี้ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วของงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะก็เหลือเวลาอีกหนึ่งวันเท่านั้นนะครับผมสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะฮะก็ทำการบ้านให้ดีๆนะครับทุกท่านไว้สอบวันพรุ่งนี้นะครับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมต่อนะครับในคลิปนี้จะมีข้อมูลจากเลขเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะครับเจ๊ ฟองเบียร์นะครับเชฟต้น คนเชียงใหม่นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขเด่นสิบหน่วยบนและแต้มล่าง แอดสตางค์ด้วยเช่นกันนะครับและก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะอ่าก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของพี่ควายนำโชคนะครับซึ่งชุดนี้งวดที่ผ่านมาก็ให้ผิดพลาดเนาะในงวดนี้จะมีชุดสองตัวบนล่างนะฮะสี่ชุดเหมือนเดิม ก็จะมี สอง เจ็ด สอง แปด สาม เจ็ด และ สาม แปด นะครับเป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับใครที่ตามอยู่ก็รับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก พี่ควายนำโชคด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่หลักหน่วยบนแปดตัวนะครับก็อาจารย์สมหมายหรือว่าอาจารย์ เค สิบสาม นั่นเองนะครับ ในงวดนี้มี ห้า หก สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ และ เก้า แปด ตัวค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ถ้าจะให้ตัดดับก็จะ ตัดดับมาที่ ห้า และ สี่ นะครับก็จะเหลือ หก ตัวนั่นเองนะฮะอ่าใครที่ติดตามของเลขเด่นหลักหน่วยบน อาจารย์สมหมายก็รับเอาไว้ตามต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สมหมายหรือว่าอาจารย์ เค สิบสาม นะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขเด่นหน่วยบนแอดลาลานะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมานะครับผมก็ไปเข้าหลักสิบบนแทนเนาะก็ถือว่าพลาดนะครับในงวดใหม่วันที่สิบหกกรกฎาคมจะมีนะครับเลขเด่นหน่วยบนแปด ศูนย์ หนึ่ง สี่และห้านะแอดคาดว่าในงวดนี้แปดและสี่จะมาหลักหน่วยบนนะครับ ก็คาดการไว้ล่วงหน้านะครับใครที่ชอบเลขแปดและเลขสี่เหมือนแอดก็รับเอาไว้ตามต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหน่วยบนแอดลาลานะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับข้อมูลของเลข ชุดสรุปบนล่างผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับซึ่ง อาจารย์ท่านนี้หลุดมาแล้วสองงวดนะครับในงวดนี้ จะให้เข้าหรือไม่ต้องติดตามลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมล่าสุดนี้จะมีเลขวิ่งบนนะครับให้มาที่ อ่า เก้าและสี่นะครับเก้าและสี่ในงวดนี้แล้วก็จะมีชุดสามตัวบนนะครับมีสามชุดสามหางสี่ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้าและเก้าศูนย์เก้าชุดตัดสองตัวบนเน้นมาที่นะครับศูนย์เก้าและศูนย์สี่นะครับชุดกันสองตัวบนนะครับผมมีสองเก้า สองสี่และสองศูนย์นั่นเองนะเลขวิ่งล่างฟันธงมาที่หกและสามนะครับชุดล่างมีหกหนึ่ง หกห้าและหกแปดที่เป็นชุดเน้นสามชุดสามหางชุดกันสองตัวล่างมีสามห้านะครับสามหนึ่งและสามแปดนะครับใครที่ชอบของอาจารย์ท่านนี้นะครับก็รับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับผมกับข้อมูลของชุดสองตัวล่างแอตตัมชุดเต็มนะครับหรือว่ามาตามสัญญานะฮะงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดนะครับผมในงวดหน้าล่าสุดนี้ก็ตามต่อกันนะครับจะมีชุดสองตัวล่างทั้งหมดก็อ่าสิบชุดนะครับมีหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม แปดนะครับอ่าห้า แปด ห้า สอง เก้า สองและเก้า สามนะครับเน้นหนักๆมาที่หนึ่ง แปดและสาม แปดปรับสูตรใหม่นะครับใช้งวดนี้เป็นงวดแรกใครที่ชอบก็รับเอาไว้ตามต่อกันเลยนะครับผมกับข้อมูลของชุดล่างอาจารย์ตั้มนะครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของชุดนะครับชุดเต็มล่างไม่ตัดดับเลขกำลังวันนะฮะซึ่งงวดที่ผ่านมานี้ออกวันพฤหัสบดีนะครับในงวดล่าสุดนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมส สองห้าหกสี่ นะครับก็ออกวันศุกร์นะครับวันศุกร์เดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่เนาะเป็นชุดเต็มล่างไม่ตัดดับงวดที่ผ่านมาก็ไปขึ้นบนเจ็ดหนึ่งเป็นตัวกลับนะครับในงวดใหม่นี้สิบหกกรกฎาคมใครที่ยังไม่ได้นะครับผมก็รับชมพร้อมกัน ก็จะมีชุดเต็มล่างทั้งหมดก็สิบสองชุดยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่ จะมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก และแปดสอง สิบสอง ชุดยังคงเหมือนเดิมตามสเต็ปนะครับใครที่ ไม่ได้เนาะก็รับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขกำลังวันศุกร์นะครับอาจารย์ชนะพลด้วยนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของอาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีนะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้ปกติแล้วนะครับผมก็จะมาลงให้เช้าวันออกเลยนะครับแต่ในงวดนี้ล่าสุดนะครับก็ลงให้ก่อนออกสองวันเร็วพอสมควรเลยนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดเนาะนะครับในงวดนี้ก็ตามต่อกันจะมีเลขวิ่งบนหนึ่งและสี่และเลขวิ่งล่างให้มาที่หกนะครับชุดสามตัวมีทั้งหมดนะครับสามชุดสามหาง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หกและศูนย์ หก ห้า สองตัวบนนะครับล่างมีอ่าสอง หก หก ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะฮะสาม ห้า หนึ่ง สี่และหนึ่ง หกนะครับใครที่ชอบของอาจารย์ คุณไก่วุฒินันท์สอนศรีมารับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากคุณไก่จ้าพายุนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขชุดคู่เน้นคู่ฟันและคู่เด่นนะครับคุณพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะครับซึ่งคุณพี่หมื่นนี้งวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าทางเลขวิ่งไม่เข้าทางเลขชุดสรุปเลยนะครับในงวดนี้ก็แก้มือกันใหม่นะครับชุดคู่เน้นบนอ่าชุดคู่เน้นบนล่างมีสามแปดและแปดสามชุดคู่เน้นฟันบนล่างแปดห้าและห้าแปด ชุดคู่ฟันนะครับ อ่าแปดหกและหกแปดนะครับใครที่ชอบของคุณพี่หมื่นก็รับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะในงวดนี้อาจจะเข้าทางเลขวิ่ง และก็เข้าทางเลขชุดสรุปเลยนะครับผมไม่แน่นอนก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะครับ ไปต่อกันเลยกับข้อมูลของเลขแต้มรวมสิบหน่วยบนอาจารย์อภิโชคหลายคนก็ถามหากันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะฮะกับข้อมูลแต้มรวมสิบหน่วยบนของอาจารย์อภิโชค งวดที่ผ่านมาเข้าแปดนะฮะแต้มรวมสิบหน่วยบนบนออกหนึ่ง เจ็ดนะครับสองตัวบนนะครับอ่างวดใหม่นี้จะมีแต้มรวมสิบหน่วยบนมาที่แปด หก หนึ่ง สาม ห้าและศูนย์นะครับหกตัวตามสเต็ปตามเดิมเลยนะครับใครที่ติดตามของแต้มรวมสิบหน่วยบนอาจารย์อภิโชคนะครับผมมารับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์อภิโชคแต้มรวมสิบหน่วยบนนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับข้อมูลของเด่นสิบหน่วยล่างหน่วยล่างและก็แต้มล่างของอาจารย์รอรับตังค์นะซึ่งชุดนี้งวดที่ผ่านมานะครับผมเข้าเลขเด่นหน่วยล่างเก้าชุดนี้และให้เข้าชุดตัดด้วยเก้าเหมือนกันนะครับ และแต้มล่างก็ให้เข้าเหมือนกันเนาะให้เข้าหนึ่งหลัก ให้เข้าหนึ่งแต้มล่างล่างออกสอง เก้า รวมแล้วได้สิบเอ็ดหรือว่าแต้มรวมจะเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับเอาละในงวดใหม่นี้สิบหกกรกฎาคมใครที่ขอเข้ามาหรือว่าถามหากันนะครับในงวดนี้แอดก็จะจัดให้ ซึ่งในงวดใหม่นี้วันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลขเด่นหลักสิบล่างหนึ่ง สี่ หก เก้า แปดและเจ็ดนะครับและเลขเด่นหลักหน่วยล่างมาที่หนึ่ง ห้า หก แปด สี่และเก้านะฮะหกตัวทั้งเด่นหลักสิบและหลักหน่วยล่างเลย และก็ใบนี้นะครับผมเป็นใบแต้มรวมสิบหน่วยล่างรอรับตังค์เหมือนกันนะครับ มีศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ดและแปด อ่าก็ชุดนี้จะมีเจ็ดชุดนะครับอ่าก็เจ็ดตัวเนาะและก็ชุดนี้นะครับก็ตัดได้เหลือแต้มรวมสิบหน่วยล่างสามตัวจะมีห้า เจ็ดและแปดนะครับและครบล่างมีหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดครบทุกทุกสูตรของรอรับตังเลยนะครับเอาละใครที่ติดตามของรอรับตังก็รับเอาไว้ทุกทุกสูตรเลยนะครับอย่าพลาดแม้แต่สูตรเดียวเนาะอ่าก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอ่าทุกทุกสูตรที่รอรับตังมาแบ่งปันให้ด้วยนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับข้อมูลเลขเด่นสิบหน่วยบนแอดสตางค์และก็รวมทั้งแต้มล่างด้วยนะครับซึ่งสองชุดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาแอดสตางค์ก็ให้เข้าครบทั้งสองสูตรเลย ก็ให้เข้าเจ็ดหลักหน่วยของสามตัวบนบนออกห้า หนึ่ง เจ็ดและก็นอกจากนี้นะครับผมให้เข้าแต้มรวมล่างจะเป็นหนึ่งนะฮะล่างออกไปที่ สองเก้า รวมแล้วได้ สิบเอ็ด หรือว่าแต้มรวมล่างหนึ่งนะครับเอาละในงวดใหม่นี้ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ มีเลขเด่น สิบ หน่วยบน ห้า เจ็ด สี่ และ แปด สี่ หลัก สี่ ตัวด้วยกันในงวดนี้ และก็ใบนี้นะครับผมเป็นใบแต้มรวมล่างมี สาม ห้า หก และ เจ็ด สี่ หลัก สี่ ตัวเหมือนกันเลยนะครับเอาล่ะใครที่ติดตามของเลขเด่น สิบ หน่วยบน แอดสตางค์และก็แต้มรวมล่างด้วยเนาะรับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสตางค์ทั้งสองชุดนี้นะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเจ๊ ฟองเบียร์นะฮะซึ่งเจ๊ ฟองเบียร์นี้ งวดที่ผ่านมาก็หลุดจากกลุ่มไลน์ให้เข้า เก้าสอง เป็นตัวกลับของ สอง ตัวล่างล่างออก สองเก้า นะฮะก็ชุดเดียวเน้นๆเลยนะครับในงวดใหม่นี้ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ มีเลขชุด สอง ตัวบนล่างชุดเดียวเน้นๆ แปดห้า นะครับ แปดห้า หางเดียวเน้นๆนะครับ ชุดสามตัวมี หกแปดห้า นะครับ หกแปดห้า นะครับใครที่ชอบของเจ๊ ฟองเบียร์นะครับผมก็มารับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลเจ๊ ฟองเบียร์นะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของอาจารย์กุยเสาะกาวรวมทั้งสูตรของแอดอุทัยจันทร์มนตรีด้วยนะฮะทั้งสองสูตรนี้ก็จับคำนวณร่วมกันก็ได้สูตรเป็นของบารมีองค์ปู่สุวรรณนาคราชนั่นเองนะฮะก็จะมีชุดสามตัวบนนะครับทั้งหมดก็มี เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าสี่ สามเจ็ดสี่ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง แปด อ่า เก้าแปดสาม นะครับ เจ็ดหนึ่งสอง เก้าสามหนึ่ง และ เก้าแปดสี่ นะฮะ ชุดสองตัวบนมี เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ และ หนึ่งหนึ่ง ชุดล่างนะครับผมมี สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ห้าแปด สองแปด และ ห้าสาม นะครับ ใครที่ชอบชุดนี้ใครที่ถามหาชุดนี้ก็รับเอาไว้ตามต่อกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดอุทัยและก็อาจารย์กุยสเลาะกาวทั้งสองอาจารย์ท่านนี้คำนวณร่วมกันทั้งสองสูตรนะได้เป็นบารมีองค์ปู่สุวรรณนคราชเองนะครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะฮะซึ่งอ่าก็คำนวณโดยแอดพอยลี่นะฮะอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสองนะครับเข้าสองหลักสิบของสองตัวล่างนะฮะชุดนี้ ก็หลายคนก็อาจจะรู้จักเนาะให้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดเลยนะครับเข้าสองหลักสิบของสองตัวล่างในงวดใหม่นี้สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่มีเลขเด่นล่างไม่ปักหลักหนึ่ง สอง สี่และเจ็ด ส่วนตัวแอดชอบหนึ่งและก็ชอบสี่เป็นส่วนตัวนะครับของแอดเลยนะครับในงวดนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก เจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี เลขเด่นล่างนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมก็มาจากเชฟต้นคนเชียงใหม่หรือว่าเชฟต้นแม่แจ็คกี้นะครับซึ่งเชฟต้นนี้งวดที่ผ่านมาเข้า เก้าสอง เป็นตัวกลับของ สอง ตัวล่างล่างออก สองเก้า และก็นอกจากนี้นะครับก็แตกชุด สาม ตัวโต๊ดบน หนึ่ง ห้า เจ็ด ด้วยเช่นกันนะครับผมอ่าในงวดใหม่นี้ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ มีเลขวิ่งบน ศูนย์ และเลขวิ่งล่าง สอง นั่นเองนะครับ และก็ชุดจับคู่ สอง ตัวบนล่างมีทั้งหมด แปด ชุดเหมือนเดิมคงเดิมนะฮะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สี่ และ ศูนย์สาม สองแปด สองสี่ สองหก และ สองสาม นะครับชุด สาม ตัวมี สี่ ชุดเหมือนเดิม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์แปด และ เก้าศูนย์สาม นะฮะในงวดนี้ ศูนย์ จะมาบนหรือว่ามาล่างก็ต้องติดตามลุ้นกันในงวดหน้านะฮะชุดกัน สอง ตัวบนล่างนะครับ สองสอง ชุดกันเบิ้ลนั่นเองนะครับใครที่ติดตามของเชฟต้นแม่แจ็คกี้นะครับผมมารับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเชฟต้นนะครับ